ปลาหมอไทย
ต้มยำนะโอ้โหแซ่บๆเลย
โดนแล้วโดน นี่โหปลาหมอนี่ครับปลาหมอไทย
ต้มยำนะโอ้โหแซ่บๆเลยครับ
สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผม ดูคลิปตกปลากันมาหลายคลิปนะมาดูคลิปทำอาหารมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ไม่ยอมทำอาหารให้ดูเลยครับ อ่าหลังจากที่กลับอยุธยาไปนะครับ ไปตกปลาช่อนแล้วตกปลาหมอมาคลิปนี้ก็จะทำเมนูเกี่ยวกับปลาหมอฮะนี่ครับปลาหมอ หมอมีไข่ด้วยนะ ไข่เหลืองๆเลย ไข่ย้อยๆ <laughs> ปลาหมอปลาหมอไทยนะหรือปลาหมอนาไม่ได้ปลาหมอชุมพรนะว่าปลาที่ไปตกนี่เป็นปลาบ่อธรรมชาติของบ้านพี่ชายครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มยำปลาหมอ ใบมะขามอ่อนนี่ครับใบมะขามอ่อนไปเด็ดมาเมื่อกี้ครับ ข้างถนนในซอยหน้าบ้านเนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำส่วนเครื่องปรุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกตอนตอนผมทำนะ มาครับเราเริ่มต้นวิธีการทำต้มปลาหมอ ใบมะขามอ่อนครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปต้ม ในแก๊สปิกนิกครับแก๊สสำหรับ ทำอาหารบนเรือ ใส่น้ำลงไปต้มสำหรับหนึ่งหม้อ ตั้งน้ำไว้ก่อนครับ มาทำเตรียมเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงแล้วก็ มะเขือเทศ เกลือใส่ไปหน่อยครับ เกลือช่วยรสชาติเค็มนะและที่สำคัญคือช่วยลดคาวปลานะครับเพราะเกลือเนี่ยถ้าต้มยำเกี่ยวกับปลาควรจะใส่เกลือไว้ด้วยนิดนึงครับ มีเห็ดใส่ด้วยนะครับ กะลันจิ ใส่พริก แดงจินดาครับพริกขี้หนูสวนลงไปครับตำ ชอบเผ็ดขนาดไหนก็ใส่ไปครับ ใส่ เครื่องต้มยำลงไปครับ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรส น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาครับ สองช้อน ความเผ็ดแล้วแต่ ความต้องการเลยครับ ใส่เห็ดลงไปครับ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปครับ ช้อนฟองคาวออกนะครับ ใบมะกรูดลงไปครับ ใบมะขามลงไปครับ ต้มปลานะครับต้มในน้ำเดือดประมาณ ห้านาทีถ้าเดือดจัดๆห้านาทีเนี่ยปลาก็สุกดีนะครับ หอมมาก ชิมรสดูครับปลาเริ่มสุกแล้วฮะ ก่อนเปรี้ยวไปก็เติมมะนาวนะครับ เปรี้ยวไม่พอครับเติมมะนาวครับ ปลาสุกแล้วครับปิดแก๊สได้เลยครับ เติมมะนาวลงไป ผักชีลงไปครับ พริกขั่วลงไป เรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำปลาหมอ ใบมะขามอ่อน ท่านผู้ชม หอมมาก ครับเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหครับท่านผู้ชมดูเนี่ยโอ้โหปลาหมอไทยตัวใหญ่ๆครับ หอมมากครับน่ากินครับ ไข่ด้วยครับเนี่ยไข่ลอย ฟ่องเลยครับนี่ไข่ เป็นเม็ดๆนี่ครับ ไข่ปลาหมอนี่ก็อร่อยนะครับ น้ำลายไหล ต้มยำ ปลาหมอนานะหรือปลาหมอไทย ใบมะขามอ่อน เมื่อกี้ ชิมสำลัก <coughs> ไม่หายเจ็บคอ <coughs> ให้ดูครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก ไข่ ไข่ ไข่เหลืองๆนะนี่ชิมไข่ก่อนเลย อืม หวานมันมาก อืมแซ่บๆ อืม อร่อยมาก ลองเนื้อมั่งลองเนื้อปลาหมอนะ ปลาหมอนะ หวานมันหวานมัน อืม ครับเป็น เนื้อปลาหมอเขาก็จะมีความ ละเอียดนะหวานมันนะครับ มันจะต่างกับปลาหมอชุมพรนะครับนี่เป็นปลาหมอธรรมชาติปลาหมอไทยแท้ตัวจะไม่ใหญ่เท่าปลาหมอชุมพรนะแต่ว่า แต่ไซส์ที่ผมตกมาได้ที่บอกบ้านพี่ชายก็ถือว่าไซส์ขนาดนี้ถือว่าใหญ่มากครับสำหรับปลาหมอนาปลาหมอไทยนะครับ โอ้อร่อยมากครับท่านผู้ชม สดน้ำร้อนนะ อือหือ ร้อนๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ ฟิน ยกตัวเลยครับ อืม รสน้ำที่มีไข่ปลาหมอลอยอยู่ผิว หน้าน้ำต้มยำนะครับ ฟินครับ โหว่ะ ยอด ตกมาได้แปดตัวนะ นี่ทำต้มยำสี่ตัว เหลืออีกสี่ตัวเดี๋ยวตามชมครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นเมนูอะไรครับอีกสี่ตัวที่เหลือ อืม แซ่บมาก ท่านผู้ชมดูแล้วก็ถ้ามีปลาหมอไทยนะ หรือปลาหมอนาลองมาต้มยำใบมะขาม อ่อนดูครับโอ้แซ่บมากครับท่านผู้ชมถ้า ถ้าให้ดีกว่านั้นนะถ้าวันที่ไปตกนะตกแล้วก็เอาขึ้นมาทำเลยอ่ะ เดี๋ยวจะฟินกันนี่นะ ทำที่ท้องท้องร่องท้องสวนนะแต่ว่าเวลาจำกัดก็เลยต้องกลับมาทำคลิปต่อที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับสำหรับช่องนี้ครับตกปลามันๆอาหารแซ่บๆมีให้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคอมเมนต์ทักทายกันครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ลองมาทำดูครับต้มยำปลาหมอไทย ใบมะขามอ่อนแซ่บมาก